สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง PICHAYA SUKSA ทุกๆคนนะคะและ ในหน้าที่นี้ รู้สึกยินดีและสุขใจมากที่เราจะเจอกันนะคะในวันเปิดภาคเรียน ที่เป็นปกติในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ตามหนังสือที่ได้ เรียนท่านผู้ปกครองทุกคนได้ทราบในแต่ละระดับชั้นนะคะ ใน ที่มาของ การที่ลูกของเรานี้เนี่ย จะมาเรียน ปกติ ที่เป็นออนไซต์ที่โรงเรียน และในเรื่องของการที่เรียนออนไลน์มา เพราะฉะนั้น ในการที่เรามาพบกัน แล้วแล้วก็เรามีการ์ดมากับตัวอย่างน้อยก็หกประการด้วยกันนะคะ เรา ก็ต้องมี ในเรื่องของ มาถึงโรงเรียน หรือก่อนขึ้นรถ ที่จะมาโรงเรียนนะคะ รถนักเรียน เราก็จะต้องมีการ คัดกรองกันนะคะ มีการคัดกรองมีการวัดไข้มี สวมหน้ากากนะคะล้างมือเว้นระยะห่างทำความสะอาดและ ลด ความแออัด นะคะ เพราะงั้น ก็ณสถานที่PICHAYA SUKSA ได้มี การ การปฏิบัติที่เข้มแข็ง เพราะงั้น ใน การเปิดเรียน ก็ปลอดภัยสำหรับทุกๆPICHAYA SUKSA นะคะ ในการ เรียน ในวัน ที่เราจะมาเจอกันตั้งแต่วันที่เปิดเรียนนั้นเนี่ย ก็จะเป็นการเรียนในลักษณะที่เราก็จะ เรียกว่าสอนปกติหรือเรียกว่าออนไซต์ แต่ในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ย ก็จะเป็นออนไลน์นะคะเป็นออนไลน์ที่ใช้แอปพลิเคชัน Zoom ซึ่งลูกๆของเราทั้งหลายเนี่ยก็ได้เรียนรู้ อยู่ที่บ้าน แล้วก็ได้มีการโต้ตอบมีการเอ่อเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่คุณครู ทุกคนได้สอนในในทุกๆวิชานะคะเพราะงั้นก็นั่นก็เป็นมิติใหม่ ที่จะต้องเรียนมีทั้ง onsite มีทั้งออนไลน์ แล้วก็มีทั้งลิงก์ มีทั้ง เทคโนโลยี อีกหลายหลายแอปพลิเคชันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นการเรียน แบบสมัยใหม่ในยุคหลังจากที่เราคงจำคำนี้ได้นะคะ disruption เพราะงั้นการที่ disruption นี้ก็จะเป็นสิ่งที่มี ใหม่ๆขึ้นมานะคะ นวัตกรรมใหม่ มีการเรียนรูปแบบใหม่ มี เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามา ก็เป็นความสมัยใหม่นะคะในการเรียนรู้ ซึ่งการเรียนรู้นั้น ก็จะเป็นการเรียนรู้ที่ได้กว้าง แล้วก็เป็น จักรวาลนะคะโดยมีเครื่องมือที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีดิจิทัล ซึ่ง PICHAYA SUKSA พร้อมและลูกของเราก็ได้ เรียนรู้มาบ้าง ที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ปกครองคงมั่นใจ นะคะ ในที่ จะเรียกว่าเป็นแนวทาง จะเรียกว่าเป็นมาตรการในหรือเรียกว่าเป็นการ์ด นะคะ อย่างมีสิ่งที่ป้องกันตัวเองคือหกประการนะคะ ในสิ่งเหล่านี้นี่ ก็จะพบกัน ด้วยความรักในความปลอดภัย แล้วก็หยุดเชื้อ โควิด สิบเก้า ได้ ต่อไปอีกไม่ช้านะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็ด้วยความสุขใจที่จะได้เจอกันในวันเปิดภาคเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ